สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ เคยมีคนมาคอมเมนต์ถามว่าผักบุ้งขนมปังฝรั่งเศสอะไอ้บาเก็ตบาเก็ตเนี่ยนะมันแข็งจนตีหัวหมาแตกจริงหรือเปล่า คือพูดจริงๆว่าดิฉันก็ไม่ทราบ เพราะว่าไม่เคยลองเอาขนมปังฝรั่งเศสไปตีหัวหมานะคะ <laughs> ปกติเวลาแบบหมากำลังจะไล่กัดใช่ไหมเราก็จะแบบเอ็งหยุดเดี๋ยวนี้นะ เอ็งจะไปไม่ไป เอ็งไม่ไปใช่ไหมกูไปเอง แล้วก็วิ่งค่ะ <laughs> แต่ว่าคุณรู้ไหมคะว่าขนมปังฝรั่งเศสนั้นทำดิฉันฟันแตกมาสามซี่แล้วค่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะไปหาหมอฟันอีก เพราะมีความรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้แม่งแตกอีกแน่นอนว่ะ ก็ขอให้ไม่ต้องทำรากฟันเทียมนะ ขอให้แค่อุดก็พอเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการทำฟันที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง ต้องเสียตังค์เท่าไหร่นะคะ อุ๊ยรถมาแล้วใช่ไหม ไปก่อนนะ ไปกันค่ะ
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you.
ที่ฝรั่งเศสอะค่ะ ประตูรถไฟฟ้ามันต้องกดปุ่มเปิดนะคะ แต่ก่อนอะก่อนที่จะมีโคโรนาไวรัสอะโอ้ยแย่งกันเป็นที่หนึ่ง แย่งกันกดปุ่มเพื่อที่จะได้เข้าก่อน เข้าไปเลือกที่นั่งก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ มึงกดสิ มึงสิกด มึงสิกด ไม่มีใครกล้าแตะต้องปุ่มนะ เดี๋ยวนี้นะมันจะมีพวกที่แบบอยู่ข้างในรถไฟ แล้วพอเขาจะออกอ่ะเขาจะไม่กดปุ่ม เขาจะรอให้คนที่จะเข้าอ่ะเป็นคนกดปุ่ม ประมาณว่าเราเป็นพนักงานบริการกดปุ่มให้ เรากดปุ่มให้แล้วตามหลักใช่ไหมคะ เราต้องรอให้คนข้างในออกมาก่อนถูกไหมคะเราถึงเข้าไปได้ใช่ไหมคะตามมารยาทสากล เออ เหมือนประมาณว่าเราเป็นพนักงานเปิดประตูอะภาวนานะคะว่าวันนี้จะไม่ต้องทำรากฟันนะ แค่อุดฟันก็พอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราฟันเราอ่อนแอด้วยมั้ง เพราะว่าที่ไทยเราก็เคยทำรากฟันครั้งหนึ่งนะคะ ที่โรงพยาบาลเมโย ตอนนั้นซี่หนึ่งสี่หมื่นอะเออ แต่ว่าทำที่ฝรั่งเศสอะค่ะ เสียเงินประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ประมาณนี้นะคะแต่ข้อดีของที่ไทยนะคะ ก็คือสมมติวันนี้เราปวดฟันวันนี้เราอยากทำฟัน เราแจ้นแล้นไปหาหมอฟันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาลหรือในคลินิก แต่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยปวดฟันวันนี้ทำฟันชาติหน้านะคะ จริงๆ จองทำฟันเนี่ยหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเป็นต้นไปเลยนะ ใครเคยมีปัญหารากฟันจะรู้นะ เวลาปวดฟันน่ะมันจะจี๊ดไปถึงสมอง มันจะกินอะไรไม่ได้แบบเคี้ยวอะไรไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างเงี้ยเป็นเดือนอ่ะเพื่อแบบรอนัดหมอแล้วนัดทีเขาก็จะมีจำกัดเวลา สี่สิบห้า นาที หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ก็คือรากฟันอันนึงเนี่ยกว่าจะทำเสร็จอ่ะต้องหาหมอสามครั้งนะคะวันนี้นะคะก็คือนัดหมอฟันมาแล้วเรียบร้อยเป็นเวลายาวนานตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะ แล้วคุณหมอบอกว่าด้วยสถานการณ์โคโรนาไวรัสจะต้องใส่หน้ากากไปนะจ๊ะ แล้วเราก็แบบเอ๊ะใส่หน้ากากแล้วทำฟันไงวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าใส่หน้ากากแล้วจะทำฟันอย่างไรไปค่ะ
You'll be like heaven to
นี่นะคะคลินิกของคุณหมอก็คือมันจะเป็นตึกออฟฟิศอะค่ะ ในตึกเนี้ยก็มีหลายอย่างมีหมอฟันมีทนายความอย่างเงี้ย
At last long love has arrived, and I thank God I'm alive.
You're just too
คุณหมอเนี่ยชื่อว่าอเล็กซองด์ชื่อแบบภาษาฝรั่งเศส ถ้าเกิดภาษาอังกฤษก็จะคืออเล็กซานเดอร์นั่นแหละ คุณหมอเนี่ยอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆนะ แล้วหัวแบบหัวยุ่งมากแบบเหมือนยีอ่ะ จนคิดว่าเอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นสไตล์ของเขาอะเขาอาจจะตั้งใจทำทรงนี้ก็ได้ ทั้งคลินิกนั้นนะ หมอทำงานอยู่คนเดียว ทั้งต้อนรับลงทะเบียนทำฟัน ดูดน้ำลาย ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในร้านทำฟันเนี่ยใส่หน้ากากตลอดนะ คุยกับหมออะไรใส่หน้ากากตลอด ถอดหน้ากากเฉพาะตอนทำฟัน พอทำเสร็จก็ใส่หน้ากาก ตอนแรกก็อุ๊ยทำไมหมอทำไมทำงานคนเดียว แต่พอได้มาเห็นแล้วแหละ หมอเขาเป็น perfectionist คนจะหาคนถูกใจคุณหมอยากค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างวางเป็นระบบระเบียบแบบว่าโอเค เปิดประตูเข้ามา สี่สิบห้า องศา ถังขยะจะต้องอยู่ตรงนี้ โต๊ะจะต้องอยู่ทำมุม เก้าสิบ องศา กับเจลล้างมือจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ คือแบบทุกสิ่งทุกอย่าง คือแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องทำตาม follow คุณหมอ โอ้มิน่าล่ะ แกถึงได้ทำงานคนเดียว ค่ะ เราก็เล่าอาการให้คุณหมอฟังว่าเออเนี่ยปวดฟันแล้วก็ฟันแตก หมอเนี่ยไม่ดูช่องปากเราแม้แต่น้อยจับเราเอ็กซเรย์เลย เราก็แบบเฮ้ยสมัยนี้เขาทำอย่างนี้กันแล้วหรอ คือเข้าใจนะว่าเอ็กซเรย์มันเป็นอะไรที่แบบทันสมัย มันสามารถแบบเห็นได้ถึงรากฟันรากลึกอะไรแบบนี้ แต่แบบเฮ้ยคุณอุตส่าห์เรียนหมอมา ห้า ปี หก ปีอ่ะ คุณก็ควรจะแบบดูหน่อยได้ไหมบางทีฉันอาจจะอุปทานหมู่ไปเองก็ได้ ฉันอาจจะเป็นแดคูล่ามีฟันที่แหลมคมแล้วก็เข้าใจว่าฟันแตกฟันหักเองก็ได้ใช่ไหมเอ็กซเรย์แล้วแบบค่าเอ็กซเรย์ก็แพงเป็นพันนึกออกมาแต่แบบเบิกได้นะ ก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยถ้าสงสัยกูปวดท้องสงสัยกูกลืนแป้งสองกล้องมั้งถ้าปวดหัวก็คงเข้า ซี ที สแกนไปเลยอะ วิธีการเอ็กซเรย์ฟันนะคะ มันจะเป็นเครื่องเหมือนแบบว่าจะส่งดิฉันไปอวกาศนะคะ คือเครื่องเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยเวลาเราเข้าไปเราจะต้องแบบปลดเปลื้องพันธนาการ เปลี่ยนเสื้อผ้า ถอดกำลงกำไลสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือเหมือนถูกตบทรัพย์ แต่นี่ไม่ต้องเลยค่ะ ก็คือเดินเข้าไปที่เครื่องเลย แล้วเขาก็จะเอาแบบเหมือนเป็นอะไรพลาสติกใส่เข้าไปในปากนะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยเครื่องอ่ะมันก็จะแบบหมุนรอบแบบเนี้ย เออเป็นการแบบสแกน เท่านี้แป๊บเดียวเสร็จแบบ สองสาม นาทีก็เสร็จแล้วอะค่ะ จากนั้นนะคะ คุณหมอก็เรียกดิฉันไปขึ้นเตียงค่ะ <laughs> ซึ่งพื้นดวงเป็นคนกลัวหมอฟันค่ะ ไม่ว่าหมอฟันจะหล่อขนาดไหนน่ารักขนาดไหนนะคะ ดิฉันก็กลัวอยู่แล้วนะคะ รู้สึกไม่เป็นมิตรค่ะ ถ้าสมมติมีหมอมาจีบฉันบอกเลยดิฉันไม่เอาหมอฟันค่ะ ดิฉันกลัวค่ะคุณขาดิฉันขอเลือกเป็นหมอสูตินารีนะคะ หมอสูค่ะ เผลอๆสุดท้ายได้หมอชันสูตรศพอะ <laughs> มีพี่คนไทยนะคะ แต่งงานกับหมอฟันฝรั่งนะ หมอจับเมียตัวเองดัดฟัน <laughs> นึกถึงหญิงแย้เคยแต่งงานกับหมอศัลยกรรมอะหญิงแย้โมทั้งตัวค่ะคุณขา เตียงหมอฟันอะไรก็ทันสมัยนะคะ แล้วเขามีทีวีจอแบนอะอยู่ที่ฝ้าเพดานอะเออแล้วก็นอนแหงนอะดูทีวีไปแล้วก็อ้าปาก สิ่งที่คุณหมอเปิดในทีวีอ่ะคือสารคดีเป็นเสือกำลังไล่ล่าหมีแพนด้าอีดอกรู้สึกอินไปกับเหตุการณ์เหมือนเพราะว่าตอนนี้ตัวเองกำลังเป็นเหยื่อคุณหมอน่ะเป็นเสือเราเป็นแพนด้าตุตะคุณหมอเขาก็อัดตรวจฟันนะคะพอหมอก็เห็นฟันแล้วใช่ไหมที่เคยอุดมาก่อนต้องบอกว่าอุ๊ยตายแล้วอุดที่ไหนเนี่ยเชยเชยอุดเป็นสีเงินอุดที่ไทยบอกอุ๊ยที่ไทยเนี่ยเชยมากเลยอุดสีเงินเราก็อุดมานานแล้วนะอุดที่ไทยป่านนี้ที่ไทยอาจจะอุดสีสายรุ้งเราก็ได้ไม่รู้นะคะไม่ได้อัปเดตนะคะว่าที่ไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างข่าวดีก็คือว่า เราไม่ต้องทำรากฟันเทียมค่ะ ก็คือแค่อุดฟันเฉยๆ แต่ทีเนี้ยคุณหมอเขาบอกว่า เออเนี่ยคุณต้องอุดฟันนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ list รายชื่อหมอ ร้านหมออื่นๆให้ แล้วคุณก็ไปติดต่อไปอุดฟันกับเขา แล้วก็แบบ แล้วไม่หมอไม่อุดฟันเลยอะคะ หมอบอกว่าผมไม่ทำอะคะเพราะเดี๋ยววันนี้หมอจะจะแปะแบบเหมือนเป็นแบบซิลิโคนอะเหมือนเวลาเราน้ำรั่ว แล้วเราเอาซิลิโคนไปอุดอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนปิดเอาไว้ แล้วก็ให้ดิฉันเนี่ยไปนัดหมอใหม่เอง ซึ่งก็แบบงงอะว่าแบบแล้วทำไมหมอไม่ทำอะหมอก็อ่ะเดี๋ยวขูดหินปูนให้ แล้วก็แบบ <laughs> สรุปมึงทำอะไร ขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์แค่นี้เหรอ สังเกตสิ่งหนึ่งก็คือคลินิกหมอฟันบางคลินิกที่ฝรั่งเศสนะคะ ไม่มีที่บ้วนปากนะคะ สมมติเขาขูดหินปูนอะขูดเสร็จบอกให้เราไปเข้าห้องน้ำไปบ้วนปากในห้องน้ำอะค่ะ ไม่ได้แบบว่าเป็นแท่นอีดอย่างงี้แล้วก็แก้วอลูมิเนียม บางคลินิกก็มีบางคลินิกก็ไม่มีนะคะ แต่ของไทยเนี่ยคือต้องมีทุกคลินิก แล้วหมออะค่ะ สอนเราใช้แปรงขัดฟันค่ะ แปรงขัดฟันอะมันจะมีลักษณะแบบเล็กเล็กนิดเดียวเล็กเหมือนไม้จิ้มฟันนะคะ แต่ว่าตัวแปรงอะมันมันจะเหมือนแปรงล้างขวดนมอะแบบหมอก็จะสอนแบบว่าวิธีซอนไซเข้าไปในซอกฟันต่างๆนะคะเขาว่ามันเลิศกว่าใช้ไหมขัดฟันนะคะ หมอก็อาจถือกระจกนะอาจทำแบบนี้นะอาจทำตามหมอนะ อย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งปกติเราเป็นคนที่ไม่ใช้ไหมขัดฟัน คือแปรงฟันบ้วนปากจบนะคะ แล้วมันทำให้เราอะนึกถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ ตอนนั้นน่ะเราเรียนอยู่มหาลัยแล้วเราก็ทำอาชีพเสริมนะคะ เป็น พี ซี พี ซี ย่อมาจาก Product Consultant พูดง่ายๆก็คือเชียร์สินค้าในห้างอะค่ะ เคยเห็นไหมคะเวลาที่คุณไปแผนกนีเวียก็มีผู้หญิงใส่ชุดแบบนีเวียสีน้ำเงิน แล้วก็แบบเออเนี่ยสนใจครีมตัวนี้ไหมอะไรเงี้ยคุณไปแผนกแพมเพิร์สก็มีผู้หญิงใส่ไม่ไม่ไม่ใช่ใส่แพมเพิร์สนะ <laughs> แต่งชุดแบบว่าแบรนด์ของแพมเพิร์สอย่างเงี้ยเออแล้วก็ยืนเชียร์เนี่ยนะคะมันอบอุ้มฉี่ได้ทั้งวันอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราน่ะไปทำงานเป็น พี ซี ของ Colgate หน้าที่ของเราก็คือเชียร์ให้คนซื้อ Colgate เวลาเห็นลูกค้าเนี่ยกำลังจะไปหยิบดาลี่ดิฉันก็จะแบบว่าคุณพี่คะตอนนี้ Colgate จัดโปรนะคะ เวลาเห็นลูกค้าจะไปหยิบเซนโซไดก็บอกว่าคุณพี่คะตอนนี้นะคะ Colgate นะคะมีสูตรใหม่ค่ะลดอาการเสียวฟันได้ดีนะคะ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากอเมริกานะคะ รับรองมาเลยค่ะ อย่างเงี้ยก็ยืนทำงานไปใส่ชุด Colgate ชุดเหมือนแบบประหนึ่งว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอีดอก ที่ไหนได้ก็เป็นแค่พนักงานตอกต่อยคนหนึ่งได้เงิน เจ็ดร้อย บาทต่อวันนะคะ แล้วทีเนี้ยปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงหน้าหมวยหมวยใส่ชุดเหมือนแบบ คิดว่าบ้านเขาคงอยู่แถวบิ๊กซีติวานนท์อะอะ <laughs> แล้วทีเนี้ยเขาก็เดินมาแล้วเขาก็ถามเราว่าน้องคะ dental floss อยู่ไหนคะ แล้วเราก็แบบ <laughs> คุณพี่คะ dental floss คืออะไรเหรอคะ แล้วพี่เขาก็ตอบเราอย่างเงี้ยเว้ยเขาหัวเราะอย่างงี้นะ ไหมขัดฟันนะคะ หัวเราะกระตุกแบบเนี้ยประมาณว่าเออกูไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อ๋อไม่เป็นไรค่ะน้องอยู่นี่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เออคำเนี้ยจำจนวันตาย dental floss ไหมขัดฟัน เราก็ยังคาใจอยู่เว้ยว่าแล้วทำไมหมอไม่อุดฟันให้เลยวะ เออกว่ากูจะได้นัดมึงเนี่ยตั้งนานแล้วให้กูไปนัดอีกต่อหนึ่งคืออะไรมึงเป็นนางนกต่อแล้วต่อไปต่อมา หมอก็บอกว่าคุณเห็นร้านเบเกอรี่ไหม บางร้านก็มีพิซซ่า บางร้านก็ไม่มี ซึ่งผมอ่ะก็เป็นคนทำเบเกอรี่ที่ไม่ขายพิซซ่า แล้วก็โอเค มึงขายแต่ครัวซองว่าง่ายๆ <laughs> ซึ่งเราก็คิดไง มีอยู่สามกรณีที่คุณหมอจะไม่ทำฟันให้เรา คือหนึ่งปากกูเหม็นมาก <laughs> หมอไม่สามารถต้านทานได้ หรือว่าฟันกูแบบฟันเหมือนเล็บตีนหมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบว่าโอ๊ยกูเห็นกูไม่อยากทำเว้ยซับซ้อนแม่ง หรือว่าข้อสองก็คือคุณหมอเนี่ยเขาเป็นลูกท่านหลานเธอ อาจจะเป็นลูกหลานของลอร์ดของลอร์ดฝรั่งเศส อาจจะมีเชื้อหลุยส์วิกตอง <laughs> เออมาทำงานก็ก็แก้แก้เคลือบฟลูออไรด์ขูดหินปูน สอนวิธีการขัดฟัน เท่านั้นก็ได้เงิน หรือสามก็คือคุณหมอเคยเกิดเหตุการณ์ ประมาณว่าถอนฟันให้คนไข้ แล้วทำให้คนไข้เนี่ยเป็นเจ้าชายนิทราไปไปตลอดชีวิต ก็เลยทำให้คุณหมอเนี่ยฝังใจไม่กล้าทำฟัน ได้แค่ขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์แล้วก็สอนใช้แปรงขัดฟันเท่านั้น <laughs> นี่คือสิ่งที่ฉันพอจะจินตนาการได้ แล้วก็เออโอเค นัดหมอก็คือนัดหมอ เสร็จแล้วทีเนี้ยวันหนึ่งเนี่ยเราก็เดินผ่านถนนเส้นหนึ่งแล้วเราก็เจอร้านหมอมันเปิดใหม่อะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าลองว่ะแล้วเราก็คิดว่าเออร้านใหม่คิวมันคงไม่ยาวหรอกเราก็เข้าไปติดต่อไปจองคิวนะคะก็อีกสามอาทิตย์เจอกันค่ะซึ่งร้านใหม่นี้มีกฎสามข้อที่จะต้องปฏิบัติ หนึ่ง คุณลูกค้าจะต้องใส่แมส สอง ต้องมาคนเดียวห้ามเอาคนอื่นมาด้วย <laughs> ประหนึ่งว่าจะจับเราเป็นตัวประกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยโควิดอะไรแบบเนี้ยปัจจุบันนะคะเดือนสิงหาสองพันยี่สิบเนี่ยผู้ติดเชื้อที่ฝรั่งเศสเนี่ยวันละ สองพัน ถึง หกพัน คนต่อวัน และ สาม เอาบัตรประกันสังคมประกันสุขภาพมาหรือที่เขาเรียกว่า carte Vitale แล้วก็ mutuelle อย่าลืมเอามา ตอนนี้กำลังขึ้นรถเมล์ไปหาหมอฟันอีกที่หนึ่งนะคะ กว่าจะได้นัดน่ะประมาณสามอาทิตย์อ่ะโอ้โหนานมากเลยค่ะ หมอฟันเจ้าใหม่เขาก็ถามนะคะว่าอ้าวทำไมหมอเดิมไม่ทำให้มันเสร็จๆไป เดี๋ยววันนี้จะไปอธิบายเขาฟังว่าอ๋อคุณหมอเขาเปรียบตัวเองเป็นเหมือนเป็นร้านเบเกอรี่ที่ไม่ทำพิซซ่านะคะ <laughs> ทำแต่ครัวซองอย่างเดียว
At last long love has arrived, and I thank God I'm
ถึงแล้วค่ะ
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
พอไปถึงที่ร้านปุ๊บเขาก็จะบอกว่าอ่ะปั๊มมือจ้าปั๊มมือเสร็จยิงหัวซึ่งอยากจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะแต่เรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสที่ถูกยิงหัวเชื่อไหมเราไปร้านค้าไปห้างไปอะไรต่างๆอ่ะไม่เคยถูกวัดไข้เลยนะจากนั้นนะคะเขาก็ให้เอาถุงกับแก๊ปเนี่ยห่อหุ้มรองเท้าเราซึ่งเราอ่ะใส่ส้นสูงไปงานนี้ได้เป็นภาพกีฬามันๆแน่นอนจากนั้นนะคะเขาก็มีให้กรอกประวัติสุขภาพนะคะเราท้องหรือไม่เคยติดเชื้อโควิดหรือไม่มีคนรอบตัวเคยติดเชื้อโควิดหรือไม่เป็นเบาหวานหรือไม่เป็นโรคเลือดหรือไม่ซึ่งบอกเลยว่าอ่านไม่ออก <laughs> ก็นั่งจิ้ม Google Translate ไปนะคะ
Pardon the way that I stare. There's nothing else to
พอกรอกประวัติเสร็จสรรพนะคะ ก็นั่งรอหมอเรียกค่ะ ระหว่างที่นั่งรอเนี่ยเราก็เห็นมีลุงคนนึงอะประมาณว่าคอยตามเช็ดตามล้างดิฉันนะคะ พอดิฉันเอากระดาษที่กรอกประวัติสุขภาพไปวางไว้บนโต๊ะปุ๊บ คือเขาไม่ให้ยื่นกับมือนะ เขาให้วางบนโต๊ะ แล้วพนักงานร้านหมอฟันเขาก็จีบกระดาษที่อยู่บนโต๊ะไป แล้วตาลุงเขาก็จะมาเช็ดโต๊ะ พอเราเดินมาตรงนี้เอาถุงก๊อบแก๊ปใส่รองเท้าอ่ะตาลุงเขาก็มาคอยตามเช็ดอุปกรณ์ที่เราหยิบจับเมื่อตะกี้ก็คือคอยตามเช็ดตามล้างอ่ะ เออโอเค พอถึงเข้าไปในห้องหมอละ หมอเนี่ยเป็นหมอผู้หญิง ผมบลอนด์เลยนะ ผมสีทองขนตายาว คือเห็นแค่นี้แหละ ที่เหลือหมอก็ใส่หน้ากาก แล้วก็ใส่เฟสชิลด์นะคะ จากนั้นเนี่ยคุณหมอผมบลอนด์หัวใจดีด่าเนี่ยเขาก็ตรวจฟันเราแล้ว แล้วก็โอเค แค่อุด เขาก็จะเอาอีซิลิโคนที่หมอคนเก่าเนี่ยอุดน้ำรั่วไว้เนี่ยออก แล้วก็ใส่ที่อุดฟันอันใหม่นะคะ หมอเขาใจดีนะคะ เขาจะคอยถามตลอด คือคอยกังวลแบบเจ็บไหมเจ็บไหมแบบแค่เราแบบหยีตาขมวดคิ้วหมอก็จะแบบโอเคไหมเจ็บไหมเจ็บไหมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งกูอยากบอกว่าหมอเอาโคเคนมาให้หนูเถอะ เห็นเขาว่ากันว่าโคเคนช่วยรักษาอาการปวดฟันเสียวฟันไม่ใช่หรือ เอามาให้หนูสักฟืดนึงสิหนูไม่ไหวแล้วเนี่ยหนูรู้สึกว่ายิ่งตอนที่หมอกรอฟันอ่ะเรารู้สึกเหมือนว่าเราเป็นท่อนไม้อ่ะเปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้ แล้วหมอเป็นแบบเลื่อยไฟฟ้า คือที่กรอฟันคือเลื่อยไฟฟ้าแล้วกำลังเลื่อยตัวดิฉันผู้ชมคงบอกโอ้ยอีนี่ดราม่า
สาระแนทาปากแดงมาแม่งเครื่องไม้เครื่องมือเขาแดงไปหมดค่ะคุณคะ
ระหว่างที่คุณหมอทำการอุดฟันเนี่ยนะคะ ก็มีคนมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกแล้วก็เปิดประตูถามสาวะสาวะก็คือเป็นไงบ้างโอเคเปล่าในระหว่างที่ทำอ่ะมีคนเปิดประตูมาเคาะอย่างเงี้ยสามครั้งเลยอ่ะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะคิดในใจนะแม่งเป็นนักเรียนหมอหรือหมอใหม่หรือเปล่าวะตายแล้วชีวิตผักบุ้งอยู่ในกำมือของคุณหมอผมบลอนด์คนนี้จากเดิมเนี่ยกลัวหมอฟันอยู่แล้วไม่ว่าคลินิกหมอจะทำให้มันน่ารักเหมือนอนุบาลหมีน้อยขนาดไหนกูก็กลัวและนี่มารู้ว่าหมอที่ทำให้เนี่ยเป็นหมอฝึกหัดเดาว่าจะต้องยังยังไม่เป็นมืออาชีพอะเราก็รู้สึกกลัวว่าอีดอกตอนนี้กูเหมือนเป็นอาจารย์ใหญ่อะ <laughs> ที่ให้เด็กนักศึกษาแพทย์ได้มาทดลองเอาล่ะนักศึกษาแพทย์ในวันนี้คือหมอที่ดีในวันหน้า
อาจารย์ใหญ่คือ ผู้อุทิศร่างกายเพื่อให้นักศึกษาแพทย์ได้ใช้ร่างกายของตนเองในการศึกษาค้นคว้าระบบต่างต่างของร่างกาย
ฉันจะยอมอุทิศฟันของดิฉันให้คุณหมอคนนี้ จากนั้นอ่ะคนที่มาเคาะคนที่สามก็เป็นตาลุงที่คอยตามเช็ดตามล้างดิฉันเนี่ยค่ะคอยเช็ดทำความสะอาดเนี่ยเขาก็เข้ามาเขาบอกว่าไหนขอดูหน่อยซิเป็นยังไงบ้างว่าเอ้าเป็นหมอเหรอเป็นหมอค่ะคุณคะฝรั่งเศสใช้งานคุ้มมากคนที่คอยลงทะเบียนคนที่ยิงหัวดิฉันคนที่คอยเช็ดทำความสะอาดคือคุณหมอคือค่าแรงเขาแพงอะเนาะเออแล้วลืมบอกร้านที่เราไปหมอที่เราไปเนี่ยไม่มีพนักงานดูดน้ำลายหมอผมทองเนี่ยเขาดูดน้ำลายเองดาบก็ไกวเปลก็แกว่งน้ำลายก็ต้องดูดค่ะโอเคลุงหมอคนนี้ก็เข้ามาดูฟันเราเว้ยแล้วเขาก็พูดกับหมอผมทองว่าเอ้าอันเนี้ยเธอเอาออกไปเหรอ ซี บี อี โหยเฮียแล้วมึงเอามึงเอามึงเลาะอะไรของกูออกมึงเลาะฟันหน้ากูออกหรือเปล่า อย่าเด้ออย่าเด้อนี่มีตำแหน่งเป็นดีกรีถึงหนูน้อยยิ้มสวยประจำจังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็แบบแม่งเอาอะไรออกวะและไอหมอผมทองก็แบบอ้าวเหรอคะอุ้ยขอโทษทีอะไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่กลับไปใหม่ <laughs> ยิ่งงงเลยแล้วเขาก็พูดกันภาษาหมอ A L C B L D อะไรแม่งก็ไม่รู้กูจะเป็นลมเออลุงหมอก็บอกว่าให้ผมนั่งอยู่ข้างๆไหมหรือว่าคุณทำเองได้หมอผมบอลบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันทำเองได้ค่ะแต่ลุงนี่ก็ออกไป
ณ ตอนนั้นที่ลุงหมอกำลังจะออกไป เสียงในหัวของดิฉันร้องว่า
อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉัน วิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม
แต่ว่าก็คอยมีคนมาเคาะเรื่อยๆเดี๋ยวหมอหญิงคนอื่นมาเคาะสาวะคือโอเคไหมอย่างเงี้ยกูตายห่าตายห่าแล้วคือมีจังหวะหนึ่งอะหมอผมบอลอะเขานั่งเงี้ย ประมาณหนึ่งนาทีอะคือเหมือนนั่งทอดอารมณ์อะแล้วคือในระหว่างที่อุดฟันมันจะมีตอนที่เหมือนกับว่าเขาเอาแผ่นเอามาปิดอะไรเงี้ยแล้วคุณหมอจะต้องใช้มือสองข้างอะคุณหมอก็บอกเราว่าเออช่วยจับสายดูดน้ำลายหน่อยค่ะดิฉันก็จะต้องจับสายดูดน้ำลายเองคุณหมอเออดีมากดีมากทางนั้นแหละอ่ะอ่ะขยับซ้ายนิดนึงอ่ะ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 เข้าไปอีกคืออะไรมีการชมด้วยนะว่าดิฉันทำดีมากทำดีมากดูดน้ำลายแบบนั้นแหละสิริเวลารวมทั้งหมดในการอุดฟันหนึ่งซี่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงแม่เจ้าการอุดฟันที่เมืองไทยเนี่ยหมอคนไทยเนี่ยทำไม่เกินครึ่งชั่วโมงและมิหนำซ้ำนะทำไปคุยกับผู้ช่วยหมอคนดูดน้ำลายว่าแบบอุ้ยเมื่อคืนนี้เนี่ยนะโคตรสะใจเลยอีพี่ไลนะถูกอีเลนูตบ <laughs> พอหมอผมทองนะคะทำเสร็จตะลุงหมอก็เข้ามาค่ะมาเข้ามาดูนะคะว่าแบบเป็นยังไงนะคะเขาบอกอุ๊ยดีมากเลิศ Très bien bravo แบบโอ้โหชื่นชมนะคะหมอผมทองก็แบบดีใจโอ้ย merci แบบขอบคุณมากขอบคุณมากดิฉันคนหนึ่งก็ดีใจปลื้มปิ่มนะคะโอเคดิฉันยังคงรักษาตำนานหนูน้อยยิ้มสวยประจำจังหวัดนนทบุรีไว้ได้อยู่สุดท้ายค่าอุดฟันเท่าไหร่ฟรีนะคะคือประกันสังคมเขาก็จ่ายให้ฟรีค่ะโอ้ปลื้มปิ่มมากและนี่นะคะก็คือประสบการณ์การทำฟันที่ฝรั่งเศสนะคะทั้งโหดมันฮาค่ะวันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely nights. I love you, baby.